สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เพราะว่าสิบแปดเธออายุสิบสิบเจ็ดหรือเปล่า
ชีวิตอยู่ยากเหมือนกันนะคะ
พี่แก้มบุ๋มแม่หนูซื้อ Care Bear จากพี่เมื่อเช้าใช่ไหมคะแล้วแม่หนูชื่ออะไรลูก
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เนาะมีพุ่งซื้อซื้อให้น้องแน่เลยอะ
มีเหรอ
หรอ
ซื้อสีอะไรอ่ะ
สีชมพูชมพูลุง
ใช่เหรอ
ใช
หร่อ
และเอฟผิดคืนเงินให้เขาขอบคุณใหญ่เลยบอกมันมันผิดก็คือผิด ไปคิดเป็นสี่สิบห้าไงซื้อคืน
คืออะไรอ่ะเขาโอนมาเกินเหรอ
น้องน้องเขาส่งรูปอันนี้มา
หรอเลิศ
ส่งไปแล้วนะคะ
ไม่เตือนจริงเตือนอยู่ไม่เตือนจริงอ่ะแชร์ลงด้อมหน่อยค่ะ
เธอวันนี้เดี๋ยวจะมีคอยให้ทั้งหมดสองเปิดหีบทั้งหมดสองร้อยอ่ะ
ไม่เห็นเขาไลฟ์ขายไม่เห็นเขาเป็นไรไอเนี่ย
มาแล้วจ้าทุกคน
แชร์กงเนี่ย
ทำไมนะ
ในในตอตอเนี่ย
หันหน้ามาหน่อยสิ
ทำไมเหรอ
เห็นเขาไลฟ์ขายไม่เห็นเป็นไรเลย
เนาะมันมีแต่เราเท่านั้นแหละที่ซวยตลอดเวลา
อันนี้จริง
มี
เราเป็นลูกรักเอไอ
มอไม่เดี๋ยวคนอื่นเขาโดนตามมาค่ะ มี
ยังไม่
เออ
มีหมี
ถึงกฎ
มีหมีมาอีกหน่อยหนึ่ง
เพราะมัน
อ่ะ
สามตัว
เคยเคยเคยขัด
ยังไม่ได้เก็บเลยรอทุน
เคยอันนี้แล้วแล้วมันก็ดับฝัน
เตือนค่ะ พี่พีทไม่มาเหรอคะ ไม่มา เอ๊ะ หรือจะบอกว่ามาดี ไม่มาค่ะ อะไรหรอ
ลองอีกป้อม
เธอวันนี้ใครจะเอาแป้ง
สะบัดคลีปคงไม่เคยเจอ
วันนี้ใครจะเอาแป้ง บอกเลย เพราะวันนี้ก็ถึงวันรอบข้อเอ่อครบรอบของแป้งอีกแล้วนะคะ แล้วฉันเอาโอเคเลย เป็นคน
สำลีเหรอ
เออ เอาไปเก็บข้างบนเฉย
จะไปให้ไหม
แล้วเมื่อกี้มันก็อยู่ข้างล่างนะ แต่ไปเก็บข้างบน
อยู่ตรงโต๊ะเหรอ
ไม่ต้องอ่ะเอาทิชชู่หมานี่แหละ
ห้องน้ำ ฮะเดี๋ยวหน้าก็เป็นอย่าหาทำขอร้อง
มันไม่มีน้ำหอม มีว่ะ นิดนึง
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้
เอาไหมเดี๋ยวจะไปเอาเองก็ได้มามาให้พี่ไปเอาเองดีกว่า
เออให้พี่จุ๋มเอาก็ได้
พี่ขอดีกว่า
กูจะถามเสร็จก็คือทะเลาะกันตายอยู่ตรงนี้แหละ
วิรอบนี้ได้เยอะนะเนี่ย
สำลีอยู่มันหิ้งมั้ง
เอาใครจะไปรู้พี่หมูอาจจะไปไว้ในส้วมก็ได้
อืม
สวยจังค่ะเอาพี่พีทมาไลฟ์ได้ไหมกับแทบตาอ๋อ
เดี๋ยวฉันเอามาไลฟ์ก็ดราม่าฉันไม่เอามาไลฟ์หรอก
จริง
เธอก็คิดถึงกันไปนั่นแหละ
อยากให้พี่กบไปรายการ The Mask Singer รอดูเลยค่ะ แอบบอกว่าเป็นหน้ากากไอ้นี่
เธอเอาเธอเธอ ฉันเอาพีทมาพวกเธอก็ด่ามาเดี๋ยวก็อันนู้นเดี๋ยวก็อันนี้ก็ไม่ต้องก็อยู่อย่างนั้นแหละพีทก็อยู่ส่วนพีทเลยบุ๋มก็อยู่ส่วนบุ๋มตรงนี้แหละ
แยกวงเหรอ
แยก ช็อต
ไอ้ยีนี่เป็นไรอ่ะเอาพี่พีของหนูขึ้นมา
ไม่ใช่เลยนะ
บล็อก
จ้ะ พี่พีททำงานเหนื่อยแล้ว
บล็อก
เราช่วงเป็นปจดมาสิ สติมันจะแบบสั่งสติมันก็คือจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่
น่าจะมีจนเกินอ่ะเพราะว่าพร้อมสู้อ่ะ
บอกเขาไปก่อนสำหรับ The Mask Singer หนูล้อเล่น ถ้าไปจริงใครเขาให้บอกล่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
เออ
มาเธอ แป้งตะกร้าไหนใครจะมาไม่มีเขาแค่แค่พูดเล่นเฉยๆนั้นหยอกหยอกมาหยอกกลับเฉยสาว
มา ไม่เดี๋ยวหนูเพิ่มให้นี่ไงหนูเพิ่มจากเครื่องหนูได้ เธอจะเพิ่มอะไรบ้าง
เอ้า